ควยจัด
โลเลยโลโลโล
เทียจัดเทียจัดเทียจัดเลย
เอาลง
อืม
ไปกัน
เฮ้ย ทีมเราเป็นคนไทยด้วยว่ะไม่เจออา
มิสเตอร์มิสเตอร์บีทแน่เลย
อาบา มิเตอร์อาบอนโซอาโซบินเลย
มิเดียบอลโซบิน
มิสเตอร์นิก แกไม่รอดแน่
เจ้าคนอีสาน
มินิเซนที่ของฉัน ตั้งไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน
แกไม่รอดแน่เจ้าคนอีสาน
นะ
เอา teleport วางตรงนี้
I love you I love you Captain Woman ไอ้เหี้ย
กับ dispenser หน่อย ได้ไหม
เดี๋ยวตั้ง dispenser ตรงนี้นะ
มึงโอ้มึงเอาไปตั้งตรงนั้นนะโอ้ย
แป๊บนึง
มึงเล่นปิดไหมเนี่ย มาดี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 ดีเอาไปดีไม่ดี
เฮียเกมมิ่งเล่นไม่เป็น
teleport ทางทางออกอะ
ไปแล้ว
เออก็แหละ ต่อไปวะเนี่ย
โอ้ไพโลมาไพโลไพโล
ไพโลไพโลไพโล
ไพโล
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ตาย
โอ้ไพโล
ทีไม่มีเอ้ยเอ้ย Uber มา Uber มา
โอ้ยโดน
สปายปะโอ้ย
โอเวอร์โอเวอร์ เรียบร้อย
ไม่สไปสไป
สบายสบายสบาย โอ้ยสเกลปักวิ่ง
บักห้วย
ปักฮานี่ แม่งแย่งแย่งแย่งแบบที่ผมเออ
อ้าว
โอเค โอ้ถึงที่พังแล้ว
ตาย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 
โอ้ยเมื่อกี้เข้าหน้าเลย
สบายสบาย
เออว่ะที่เออว่ะทีมละ
ระวังหลังเลยไม่ดีไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้เลย
มีใครเล่น
เรียบร้อย
โอ้หมอหมอหมอ
Soldier มีใครเล่น Soldier หรือไม่หรือไม่ก็ Demo ไหม
หลังหลังมาหลังเข้าหลังเข้า ผมผมผมเล่นเดโม
เนี่ยมีมีอยู่แต่ผมเล่นสเกล
เออว่ะกู อ๋อมีหมอละ
ชี้โอ้
ไปเลยไป
ไปแล้ว
ผมเล่นไพโลก็ได้ไหม
โอ้เดโมมาเดโมมา
เดโมมาคืออะไรวะเดโมมา
เรียบร้อย
ไปครับไปไปไป
โอ้ยไอ้เนี่ย
ไปให้ไอ้แก่นี่เข้ามานี่
ป่า ที่เข้าด้วยโอ้
แอม แอมทำเนี่ยแอมทำ
จะจะตายเอา
เดโมแมนสามคนใหม่กอด โอ้ยเรียบร้อยจะจะยึดแล้วแหละสามคนอ่ะไหวไหม ไอไอฮิว
ต้องเอากระทะต้องต้องเอาโคเลคิงมาว่ะโคเลคิง
คืออะไรวะ
ท้าโคเลคิงมั้ง
เหี้ยเลย
ไม่รู้ดิ
โอ้ย
โอ้เนาะ
เนี่ยเนี่ย support อยู่เนี่ย support
เออ เข้าไปยิงเรียบร้อยตายหมดเลย
วันทูคอวันทูคอ
อะไร อะไร
อุ้ยอีกนิดเดียว
อ่ะ นิดเดียวโอ้ เอาไม่ดีก็ตายโอ้
ถอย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 
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมวิ่งวิ่งไปใส่อ่ะโป้งโป้งหลายตัวเลยนะ Demoman วิ่งกับโป้งโป้งเลย
ถอยถอย
เอาเอา
ถอยด่วนถอยด่วนมันบุกมาแล้ว
เอาเรียบร้อย
หมอตายหมอแตกหมอแตก
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
สปาย
โอ้ย ปะเกาไปก่อน โดนเกฟข้าวอ่ะ
สวย ไอ้เหี้ยไอ้เฟียมก็แม่เคยเฟียมโปเลยเว้ย
ฮะเปียโป้เหรอ
เออใช่เนี่ยเห็นมันยิงเข้าแม่นๆมันมันแฮกนะเว้ยไม่ใช่แฮกอะ
คิดอ้อ
โอ้ไม่
รถไฟบอกเว้ย
โอ้
มาแล้วมาแล้วบุกมาแล้วบุกมาแล้วนะ ล่าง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  อี อีอีเรียบร้อยโอ้สเกล สเกลเออสเกล
โลกเกาโลกเกา
โอ้เล่น เอาผมเล่นโซเจอร์ก็ได้อะโอ้เดลแมนเยอะแล้วเดลแมนสี่คนนู่น แม่ดิ
โอ้
แทง
โอ้ยเหรอ
<laughs> อู้ร้านคอนโทรลเองไม่ได้เหรอ
โอ้ย
เราจะตายกันหมด
โอ้ยเออในคิดที่ข้อพอดี เอา
มินิคิพีวิติมินิคิ
อย่า
หมอตายหมอตาย หมอฝั่งตรงข้ามตาย
รู้แต่คือกูจะตายเนี่ยผมผมกินวิ่งเอายาก่อน
โอ๊ยไม่โดน
ยาอยู่ไหนตรงนี้ ไม่เล่น ที เอฟ ทู ไม่เล่น ที เอฟ ทู นานดูรู้สึกหลอนๆเลย ทำไมกูขี้บ่อยยังวะ กระสุนหมดกระสุนหมด
เจ็บมากเจ็บมาก
โอ้ยเรียบร้อยโดนไปแล้ว
พี่กองพี่กอง
โอ้ย
อะอะไร
แต่แต่ตอนแต่ว่าแต่ตอนที่ผมสู้กับพี่พี่ผมไม่ได้โปรนะเลย
เออกูรู้ กูไอ้กากเองอะ
รถไฟมาเหี้ย
ผมผมเอานี่ดีกว่าไหนๆละไอ้ที่แบบฉีดที่ไม่ต้องใช้แบบอะไรนะชาร์จชาร์จแล้วมันก็แบบเปิด ulti ได้ ดีเลยวะ
ดับเบิลดอง
โอ้ย
เอ้ยทีมเราไม่มี heavy เว้ย
ไปรูข้างล่างไปรูข้างล่างระวังด้วย
ไอ้เจ้า เอ้ยแต่ทีมเราก็ไม่มีสเกลนะผมเป็นสเกล
อืมโบะ
โบ
โอ้ตาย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
รูทแคนนอน
อย่านะ
ก็ดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะจัดการหมอเอง
แล้วก็ติดรัม
โอเคทนายรอด
เผาแม่งเลยเผาแม่ง
หมอตายหมอตาย
แล้วก็ติดรัมเชค แดกหน่อยด้วยอืม
หมอตายครับหมอตาย
สเกล
อีที่ดิเมก
อืม
โอ้ย อุ้ยไอ้ล่ำเบอร์อัดเข้าหน้ากูเลย
รถไฟมารถไฟมารถไฟบอไปเที่ยวในป่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่หนักมาพี่หนักมา heavy heavy
ไอ้อ้วน
โอ้ พี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วน
พี่หนักมา
เอ้ามีตัวด้วยเหรอชิบหายพุทชุดชุดยาข้างๆกายเก็บมา
เกือบตายแล้วไงกูไป
เอ้ยเอ้ยเอ็นจีเอ็นจีมาไงเอ็นจีมาไงมาอยู่มาอยู่ใต้ถุนมาอยู่ใต้ถุน
อะเย่
ตายตายตาย
เออ
เอาเรียบร้อยแล้วมันมาจากไหนเนี่ยถามก่อน
ไม่รู้ดิ
เอ้ย
โอ้ย snipe
หรือว่ามันมีหรือว่ามันมี teleport
เออ
snipe snipe เออมันมันวาง teleport กันแล้ว
เฮ้ยสไป
ไป
เดี๋ยวบูเดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้
มันวาง teleport กันแล้ววาง teleport กันแล้ว
หา
ไป
เตรียมพร้อมแล้ว
ลุยเลยลุยเลย
โอ้ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บูโซออกเดินทาง
เฮ้ยเฮ้ยโซเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เลย
โซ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 
รอจังหวะนี้
อุ้ยเฮียทำไมฝั่งนู้นโคตรโหด
โอ้ย
โอ้โซโอตาย
ไม่มีคนเล่นโซเจอร์เลยเดี๋ยวเล่นให้ โซเจอร์หน้ากูเป็นเฮียอะไรแล้วเนี่ยแบบภาพกากปุ๊บโซเจอร์หน้าหน้าเป็นอะไรไม่รู้
โอ้ย snipe snipe
ไอ้ไอ้
มาเลย อ้าว
หลังไพโลหลัง ไพโลไปแล้วเผายังโอโอเค
เรียบร้อย
มันไปนู่นละ
โอ้ยตายเซนที่
สวย
ตาย
ตายว่าเซนที่ไหมก็
สวยเรียบร้อย กูเนี่ยเรียบร้อย เหี้ย โอ้ย
โดนเซนที่ยิงตาย
เฮ้ย ลากมาทบอย จะเอา
เอ้ย
สปาย
ตายแล้วตายแล้ว
สปายอะ
ตาย
สปายบทจังไส้
ฝ่าย
sniper ถอย ไพโล
เดโมแมนจะตายแล้วน่ะ
เฮ้ยเออปึ๊บ ล่วง
มาปืนจุ่มถังสี
ทำไมเล่นมันดูสิเอออย่างนั้นแหละ
อีกสามอีกสามสิบวิอีกสามสิบวิ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ sniper sniper
ล้างล้าง sniper sniper เป็นหนึ่งเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
ชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะแล้วแหละชนะแล้วแต่ตอนแรกแม่งดันมาคือเกือบตาย
เฮ้ยสปายสปาย อุ้ย
โอ้
ฟินเลยเว้ย
เรียบร้อยเล็กกระทอเล่น
<laughs> โดนรถไฟทับปุ๊บกูวินเลย
ชนะเว้ย
เออ
รถไฟบ่ไปเที่ยวในป่า
<laughs> ยายาอยู่
ว้า
เออตกใจอะจำสเกร์อีกแล้ว
นี่แม่งมหาศาลเลย
ก็ตกตกตกเสียไม่ตายเหี้ย
ไปไปไปดันดันหยุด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  โอ้สเกล
เรียบร้อย
จะตาย
โผล่โผล่ไม้กูยิงสักตัวหน่อยว่าจะได้เห็นจะได้เห็นเป็นบุญตาสักหน่อย
ตัวทีปลามั่วเฉย
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น ไม่อยู่แล้ว
มับไป
เฮ้ยไอ้กี้ลุง
โอ้โหเยอะเยอะข้างหน้าเยอะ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 
ใครวะน่ะ
ถอยถอยถอย sticky อันลุง
ติ๊ก sticky มันทำประตู sticky อ่ะ
ไฮโลตาย
ใครใครจะไปเปิดบ้างวะ
spy spy
ไปไป
spy อะแถวเนี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยข้างบนตายหมดเลย
ไม่มี spy
ว่าจะมาแบบเก็บ
โถ่เอ้ย
เร็วจังวะ
เร็วเกินไปละ
ไอ้น้องไอ้น้อง
ไอ้น้องชนะแล้ว
ไอ้น้อง easy ไอ้น้อง
จบเกม
ไอ้น้อง
จบเกมมายังวะ
โอ้ย <laughs> ก็ใครระ
น้อง
เมดิกระเบิดต่อหน้าเลย แบบโกคู
โกกู
จบเกมไวจังวะไอ้น้อง
เออน่าดี